นอนนานะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับ ที่ผมเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับอาการรถยางบวมนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนมานะครับนี่ฮะ สองข้างเลยนะครับ เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับ สองสองห้า ทับเจ็ดสิบห้า อาร์ หนึ่งห้า ซี นะครับนี่ฮะ ก็ ไปเปลี่ยนนะครับอยู่ละเอียดนะครับร้านนี้ ก็เงิน หนึ่งหมื่น บาท ทอนมาสองร้อยนะครับ ก็ตกเส้นละสี่สิบเก้าบาทเอ้ย สี่พันเก้า นะครับ ถูกสุดแล้วนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ผม ได้ เปรียบเทียบราคามานะครับหลายๆหม้องก็ ห้าพัน ห้าพันเอ็ด ห้าพันสอง นะครับผมเลยเลือกไปเปลี่ยนร้านนี้ก็คือ สี่พันเก้า นะครับเป็นยางใหม่นะครับ เป็นยางบรรทุก รับน้ำหนักได้ ข้างละสองตันห้านะครับสองข้างก็สิห้าตันนะครับ อ่า นะครับสิพามาเบิ่งครับบัดว่า <coughs> ที่ผมเฮ็ดคลิปไปว่ายางรถมันบวมเป็นจั่งใดนะครับ เมื่อวานผมไปเปลี่ยนมาสองเส้นนะครับ นี่เส้นนี้นะครับที่บวมนะครับ เบิ่งครับ อันนี้อาจจะสังเกตเห็น สิยากแน่ครับเบิ่งทางในครับ นี่เห็นบ่ครับขึ้นเป็นลูกเลยถือว่าบวมหลายอยู่ครับ ขึ้นเป็นลูกนะครับ ว่า นี่ครับอันตรายครับใส่ต่อไปครับ ขับรถก็ยากครับ ยังแต่สิระเบิดครับพี่น้อง เนี่ยผมเปลี่ยน เปลี่ยนอ่าปีกายนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครบช่วงนี้แหละครับนะครบหนึ่งปีพอดีนะครับต้องเปลี่ยนยางนะครับ แต่พวกเขาเจ้าแล่นรถรถล่องที่ว่ารถ ขนผัก นะครับแล่นประจำกรุงเทพจั่งซี้นะครับ ไปตลาดไทจั่งซี้นะประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับต้อง ต้องได้เปลี่ยนออกนะครับ แต่พอดีว่าผมแล่นอยู่บ้านนี่ก็ เป็นงานเจ้าของบ่ได้เร่งรีบอิหยังนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นกิโลนะครับที่ ที่ผมเบิ่งอยู่เข็มไมล์นะผม ผมไอ้ เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับประมาณหกถึงเจ็ดหมื่นก็ ใช้จนพี้ล่ะครับ บ่เป็นหยังเดะครับมันต้องเปลี่ยนโดนแล้วแต่ที่จริงแบบมันบ่มีเงินเปลี่ยนก็เลย จนเจออาการนะครับอีกอย่างเจ้าของก็บ่ได้แบกน้ำหนักไปไกลนะ แบกสี่ห้าตันก็ แล่นอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบโลก็ลงของแล้วจั่งซี้นะ น้ำหนักมันเบาไปหน้าจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ทันได้เปลี่ยนตอนนั้น เรื่อง เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนาะนะครับ เศรษฐกิจบ่ดีมันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่ได้มีเงินไปดูแลบำรุงรักษารถนะครับ การใช้งานรถหนักนี่สิ่งสำคัญอีหลีครับ การบำรุงรักษา แต่การบำรุงรักษานี่ก็สิ่งสำคัญเลยก็คือต้อง ต้องมีทุนมีทรัพย์นะครับ มีเงินนะครับ บ่ซั้นมันก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน ช่างเพิ่นก็บ่มีแรงนะครับ เงินไม่มางานไม่เดินคือกันนะ นะครับ ส่วนอีกเส้นนี้นะครับก็บ่ทันได้บวมครับ แต่อาการก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มสิอันนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยว่าเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า ขี่ไปส่งของห่ามีออเดอร์ไกลไกลจั่งซี้ เราแบกไปจั่งซี้มันก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยกว่ากันนะครับ เสียเงินหมื่นนะครับ ดีกว่าเสียเงินแสนนะครับ เพราะว่าคันมันเกิดอุบัติเหตุมาคันรถหนักนี่ก็ มันก็บ่คุ้มนะครับ ห่ามันลงมานี่ก็ซ่อมเบิดหลายกว่าเงินหมื่นครับ อ่า ก็เลยเลือกเปลี่ยนดีกว่านะครับ นะครับ จั่งใดนะครับ คันผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดช่องน้อยน้อย ช่องไอ้หนุ่มนอนนาเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ